ครับพบกับบ่าวตุ๊กชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้บ่าวตุ๊กชาแนลมาดูลูก เพาะครับนี่ครับ เหยื่อแดงครับเหยื่อชไนเปอร์ครับ เหยื่อแดงชไนเปอร์นะครับ ใจคิดถึงครับเจ้าเหยื่อแดงชไนเปอร์ครับ รออายุครับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ รออีก2 เดือน 2 เดือนน่าจะทำการแสดงได้นะครับตัวเนี้ย เจ้าเหยื่อชไนเปอร์
ไก่มันได้ช่องขนาดนั้นมันต้อง
ตัวนี้ ผสมไว้2แม่แล้วนะครับเหยื่อชไนเปอร์ ยังหมอบอยู่ครับ เหยื่อชไนเปอร์ ดาวรุ่งครับดาวรุ่ง พุ่งแรงครับ พุ่งปิดครับตัวนี้ ครับตัวแรกคือเหยื่อชไนเปอร์ครับลูกแท้ๆของเจ้าชไนเปอร์ครับ ลูกแท้ๆของเจ้าชไนเปอร์ครับ ตัวที่สองคือเจ้า ส้มจี๊ดครับ ส้มจี๊ด เจ้าส้มจี๊ดครับ อันนี้ไก่หนุ่มครับ หนุ่มปีที่แล้วครับอันนี้ลูกถ่ายครับ ไก่จะได้ทำการแสดงแล้วนะครับตัวนี้ นี่ก็ตีปลดอาวุธดีนะครับ อันนี้เจ้าส้มจี๊ดนะครับ ตัวนี้เจ้าขาวพยัคฆ์ครับ เจ้า ขาวพยัคฆ์ ขาวพยัคฆ์เป็นไก่มาล่อวิ่งตบครับตัวเนี้ย มาล่อชิงทรัพย์ครับตัวเนี้ย มาล่อชิงทรัพย์ มาล่อชิง แข่งหน้าไวมาล่อวิ่งดีครับวิ่งสวย
มาล่อวิ่งไว้
<laughs> วิ่งหนีวิ่งกระชาก <laughs> ครับ อันนี้เจ้า อันนี้เป็นลูกกุมารจีนครับอันนี้กุมารจีนแท้ๆเลยนะเนี่ย ลูกกุมารจีนครับ กุมารจีนคฤหาสน์ เรือดำคลองครับ <laughs> นี่ครับ ผู้เลี้ยงครับผู้จัดการครับอันนี้ผู้จัดการฟาร์มนะครับ
พิจารณาเลย
นี่ครับ อันนั้นเสียตีครับเสียตีครับหยุดเสียตีมาเที่ยวเล่นครับเสียตีเล่นวันนี้ประมาณ 5-6 กำปั้นครับ วันนี้ซัดเต็มที่เลยครับ
นี่บอลป่า
ยกครับ กลางมุ้งนอนแล้วครับกลางมุ้งนอนแล้ว
ถ้าบอลใหญ่นี่1,100นี่บอลป่า
นี่ครับ
เยอะหน่อย
ไงก็ฝากติดตามลุงโลดสายชนด้วยนะครับช่องบ่าวตุ๊กชาแนลครับ